กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาพ่อลุงแม่ป้าทั้งหลายนะครับ มาแล้วครับหวยเพื่อนผมสมัยเรียนหนังสือนำกันนะครับผมเกินมาให้นิดๆแล้วนะครับผม ชัดบ่ชัดกระดูเบิงแล้ววันที่ 22 วันอาทิตย์นี้ผมก็จะไปหาไลฟ์สดให้ดูกันชัดเจนเลยนะครับว่า ชัดเจนยังไงอะไรยังไง ผมจะไปให้พ่อแม่พี่น้องแน่นอน ดีใจกับผู้ที่ถูกหวยเด้อครับเด้อผู้ที่ถูกหวยงวดที่ผ่านมากับเพื่อนผมนี่ครับผมเต็มเต็มตรงๆ ผมว่าถูกหลายหมื่นคนเลยแหละครับผม ดีใจน้ำครับผม วันอาทิตย์นี้ผมจะไปเอาชัดๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง ขอให้ขังๆขอให้พระนางเรือทอง ช่วยดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องของผมหมดหนี้หมดสินทุกๆท่านด้วยนะครับ สาธุ ผมจะไปพร้อมชุดไทยถวายเจ้าแม่ตะเคียนที่ให้ เด็ดๆมางวด ที่ผ่านมานะครับ สุดยอดจริงๆ แดงๆเลย พี่น้องจะเชื่อไหมครับ บางคนได้เป็นล้านได้หลายล้านด้วย แต่เขาไม่ขอออกสื่อนะครับ ก็งวดนี้มาเอากันเจ๋งๆจังๆเลยนะครับผมในวันอาทิตย์นี้ผมจะไปแน่นอนครับผมไปหาเพื่อนคนเดิมที่เดิมเหมือนเดิม กับเมียเขานั่นแหละครับ เมียเขาผู้ที่ถูกหวยตลอดปี ไม่เคยพลาด คอยติดตามรับชมนะครับผมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ที่ไหนดีที่ไหนดังที่ไหนปังผมจะไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตลอดด้วยดีเสมอมานะครับผมไม่พลาดแน่นอนครับผม อันนี้ขอเสิร์ฟไปก่อนหากไม่ชัดเจนยังไง วันอาทิตย์นี้ผมจะตามให้ละเอียดนะครับ สิ่งที่ผมดีใจและภูมิใจที่สุดคือพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาบ่ทิ้งผมครับผม ขอบพระคุณหลายๆในความมีน้ำใจของทุกๆท่านนะครับ อันนี้เกินไปก่อนนะครับผมสาธุขอให้เฮงๆปังๆตลอดไปนะครับ ทุกๆท่านจงโชคดีร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ตลอดปีนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ